ใช่ไหมในนาทำประดู<ร>ทำไม,ไมอ่ะความรักอะไรกันสองคนไม่ใช่มันไม่ใช่ความน้ามันเป็นหากจะรักทำไมต้องปิดน้า ยิงได้ื้อสงสัยวงมันไกลได้ยินด้วเหรอตาลังหลานเลยนอนคุยไหนพูดสิโกหก,กอะไร <c oughs> อยู่ที่สะพานะบอกให้เขาไม่ชุกได้นะ <c oughs> เอาดี <c oughs> บอกไหม คันทุกคนคันจะไม่คุยใช่ไหมถ้าไม่คุยวันนี้ทั้งวันเราจะไม่คุยกันเลยนะทั้งคู่จะพูดไม่พูดได้พูดไม่ได้ไม่ต้องตายพูดไม่ได้อนุญาตให้พูดทั้งคู่พูดไปตื่นมาก็จำอะไรไม่ได้แต่มา้าจำได้นันจำไม่ได้พูดมาพูดมา โกหกอะไรกันสวัสดีครับคุณค่าเดกถ้าไม่พูดวันนี้เราจะไม่คุยกันแล้วนะทั้งคู่เลยมันดูมันดูพูชพทำแรกที่ได้ยินคือว่า <c oughs> อย่าบอกยายนะแล้วแล้วก็รีบวิ่งกันไปคุยกันที่อื่นทำมิ่งกันดีไง <c oughs> ยิงพอดีเร็วๆพูดทำไมยายๆพูดอ้าวเป็นอะไรมันมีครั้งไหนบ้างที่มันจะไม่ร้องไห้อ่ะมันไปขี้อมาจากไหนพูดมาดิมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเดมันมีนด้ีก็ร้องตีก็ร้องมันมีเล่นบนเขาแล้วมัน่น ็เป็นที่ตัวเองไปเล่นไหมล่ะคุนเดทซื้อข้าวตอน่อยจันงงมนดูหัวร้อนมันจากไหนเห็นเองแล้วร้อนเลยเห็นเองแล้วร้อนเลยเจอที่ไลก็ร้องตลอดมันจะมีครั้งไหนที่เจอแล้วไม่ร้องบ้างอ่ะ ยังไม่หยุดอีกยิ่งพูดยิ่งร้องงงไม่อยากให้ดูไม่ดูก็ได้เป็นเรื่องเสียงเสียงคนเสียงคนอ๋อเสียงใครอะเสียงใครดูไม่ละเฮ้ยเฮ้ยอายุอายุเขาน่าจะเจอตัวเขาก็คิดว่าเด็กไม่มีพ่อมีแม่หรอกมานอนอยู่อย่างเงี้ยขึ้นรถอยากกันซีนว่ะเร็วๆเออหน้าหน้าพี่ไอดีหนูต้อาด้ายธรไปเลยเอ๊ะเลยไปตามไปไหมตามเขาไปไหมงทานนั้นทำงาญ นี่ไงไปอยู่ไม่รักหลานที่ไหนไปอยู่ก็รัอถ้าจะร้องก็อยาให้ใครเห็นดีลอกเฮ้ย